สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับใบโพธิ์โอสถนะครับท่ามกลางการระบาดของโควิดระลอกใหม่สายพันธุ์เดลต้านะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็กำลังรอวัคซีน mRNA ที่กำลังจะเข้าบ้านเราเร็วๆนี้ก็คือของโมเดอร์นากับไฟเซอร์ ซึ่งวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยผมได้พูดไปแล้วใน EP ที่แล้วซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมก็จะแปะใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ก่อนฉีดวัคซีนไฟเซอร์ต้องรู้อะไรบ้าง เพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยกดให้ด้วยนะครับวัคซีนป้องกันโควิด 2019 ของบริษัทไฟเซอร์มีชื่อเต็มๆว่าโควิด -19 วัคซีน mRNA Pfizer
สำหรับรูปแบบและความแรงของวัคซีนอยู่ในรูปแบบยาฉีดสารแขวนลอยแช่แข็งเข้มข้นหรือที่เราเรียกกันว่า Frozen Suspension Concentrate ความแรง 30 ไมโครกรัมใน 0.3 มิลลิลิตรฉีดเข้ากล้ามเนื้อครั้งละ 0.3 มิลลิลิตรจำนวนทั้งสิ้น 2 เข็ม เข็มที่ 2 ฉีดหลังเข็มแรก 3 สัปดาห์อาการไม่พึงประสงค์ในคนอายุ 18-55 ปีเข็มที่ 1 ปวดบริเวณที่ฉีดความรุนแรงเล็กน้อย 51.1% ปวดบริเวณที่ฉีดความรุนแรงปานกลาง 31% ปวดศีรษะเล็กน้อย 27.4% และมีอาการข้างเคียงอื่นๆดังนี้ สำหรับเข็มที่ 2 ปวดบริเวณที่ฉีดความรุนแรงเล็กน้อย 49.5% มีอาการเหนื่อยล้าความรุนแรงปานกลาง 33.7% ปวดบริเวณที่ฉีด ความรุนแรงปานกลาง 27.1% และมีอาการข้างเคียงอื่นๆดังนี้ อาการไม่พึงประสงค์ในคนอายุมากกว่า 56 ปีเข็มที่ 1 ปวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อย 55.9% เหนื่อยล้าเล็กน้อย 20.7% ปวดศีรษะเล็กน้อย 19.3% และอาการอื่นๆดังนี้สำหรับเข็มที่ 2 ปวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อย 47% เหนื่อยล้าปานกลาง 26.6% ปวดศีรษะเล็กน้อย 25.4% และอาการข้างเคียงอื่นๆดังนี้ข้อสังเกตการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มีแนวโน้มการเกิดอาการไม่พึงประสงค์มากกว่า
อาการที่พบหลังวัคซีนได้รับอนุญาตเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบท้องร่วงอาเจียนอาการแพ้รุนแรงอนาไฟแล็กซีสปฏิกิริยาภูมิไวเกินเช่นผื่นอาการคันลมพิษแองจิโอเอเดมาและปวดแขนขา
แองจิโอเอเดมาเป็นอาการบวมเนื้อเยื่อใต้ชั้นผิวหนังพบบ่อยบริเวณรอบดวงตาริมฝีปากมือเท้าและอวัยวะเพศอาจมีอาการผื่นบวมนูนคล้ายลมพิษแต่มีอาการรุนแรงมากกว่า สำหรับข้อห้ามใช้ ห้ามใช้ในผู้ที่มีประวัติแพ้ mRNA วัคซีน แพ้โพลีเอทิลีนไกลคอลหรือ PEG โพลีซอร์เบตเกิดจากการแพ้ข้ามกลุ่ม PEG สำหรับข้อควรระวัง คนไข้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือได้รับยากดภูมิคุ้มกัน อาจทำให้วัคซีนตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันลดลง
วัคซีนไม่สามารถป้องกันคนที่ได้รับการฉีดทุกราย ถึงแม้จะฉีดแล้วการ์ดอย่าตก มีรายงานว่าพบกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ มักเพิ่มความเสี่ยงในการให้ยาเข็มที่ 2 มักพบอาการ 2-3 วันหลังการฉีด
สำหรับคำแนะนำ พบแพทย์ทันทีหากมีอาการ เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็วหรือแรง สำหรับ drug interaction ยังไม่มีข้อมูล หญิงตั้งครรภ์ข้อมูลยังไม่เพียงพอ หญิงให้นมบุตร การประเมินข้อมูลผลกระทบของทารกที่กินนมแม่ หรือการสร้างการขับน้ำนมยังไม่เพียงพอ
สำหรับกลไกการออกฤทธิ์ mRNA สังเคราะห์ที่บรรจุชิ้นส่วนบางส่วนของไวรัสที่ครอบคลุมส่วนหนามของเชื้อโรคจะถูกนำมาห่อเป็นถุงไลปิดพาร์ทิเคิลเพื่อใช้ในการนำส่งเข้าสู่ร่างกาย เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะแสดงเป็น SARS-CoV-2 แอนติเจนเฉพาะส่วนหนามของไวรัสซึ่งภูมิคุ้มกันของเราจะจดจำว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมสร้างภูมิคุ้มกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็จบเนื้อหาดีๆแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆคนไหนถูกใจช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ